สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม หัวใจมีตีน Ontheway นำเพื่อนๆขึ้นมาที่ภูชี้ฟ้าจังหวัดเชียงรายนะครับ เมื่อมาถึงนั้นเราได้เข้าพักที่ชิวชิวแคมป์ ชิวชิวแคมป์วันนี้แม้ไม่ได้จองก็ยังไม่เต็มครับ
ตัวนี้เป็นอะไรฮะโต๊ะ
คลิปถ่ายเมื่อวันที่สี่
โต๊ะที่นั่ง
สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรยากาศในยามเย็นของชิวชิวแคมป์มองพระอาทิตย์ตกดินเป็นจุดดูพระอาทิตย์ตกดินที่สวยมากอีกจุดหนึ่งครับ ท้องฟ้าตอนนี้ก็ทาสีดำและสีส้มนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังตั้งโต๊ะ
จัดโต๊ะจัดเก้าอี้เตรียมไว้สำหรับสังสรรค์ในค่ำคืนวันนี้ครับ
เออจริง หันหน้าไปนู้นนะ
และเวลาสังสรรค์ก็มาถึงครับ บรรยากาศในยามค่ำคืนนั้น สมาชิกหนาวถึงขนาดว่าต้องเอาผ้ามาห่มกันเลยทีเดียวนะครับ เช้ามาครับมีฝนตกลงมาตั้งแต่ตีสี่ทำให้เช้านี้นั้น หมอกหนาแต่ว่ามองไม่เห็นเป็นทะเลหมอกนะครับ จนถึงช่วงสาย จึงได้ภาพเช่นนี้นะครับ เป็นทะเลหมอกอยู่ไกลๆ และนี่ก็คือคลิปที่หัวใจมีตีน Ontheway นำเสนอในวันนี้ครับ ภูชี้ฟ้า อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย คลิปนี้อัปเดตเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียกได้ว่าอยู่ในช่วง low season นะครับ ภูชี้ฟ้าจะ high season ในช่วงตุลา พฤศจิกา ธันวา แล้วก็มกราครับ ช่วงนั้นราคาที่พักก็จะ up ราคาขึ้น จากหลังละ พันสองร้อย ก็เป็นหลังละ สองพัน เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ